รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิบกรขาวสะอาด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังท่านนักลงทุนเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสแกนหุ้นกับผมชัชปันทิติเวช นำหน้าที่อยู่บนคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนนะครับ สำหรับในช่วงที่สองวันนี้นะครับ วันเสาร์เราจะเข้าไปสัมภาษณ์พูดคุยนะครับ กับทาง ผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวสันต์อิทธิโรจนกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชนผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ท่านตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณวสันต์ครับ
สวัสดีครับคุณชัดปันครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้ไพโมเราประกาศงบ คิว หนึ่ง เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ก็ในส่วนของยอดขาย
ครับอยากให้ท่าน
ในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้
ครับ
เทียบกับปีที่แล้วก็โตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับ
นะฮะส่วนผลกำไรเนี่ยถ้านับเป็นเม็ดเงินก็โตขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้ามองในรูปของเปอร์เซ็นต์อาจจะลดน้อยลงเล็กน้อย
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่เมื่อเทียบกับราคาวัตถุดิบที่มันขึ้นราคาไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก็ดีทองทองแดงก็ดีซิลิคอนก็ดี
อืม
นะฮะอลูมิเนียมก็ดีพวกนี้เนี่ยโตขึ้นเยอะเลยครับ นะฮะ
อืม
ทางไพโอเนียร์เราก็ใช้วิธี หลายๆอย่างนะฮะไม่ว่า เทคนิคการจัดซื้อที่มันดีขึ้นนะฮะเทคนิคทางด้านของการเอ่อ re-engineering ต่างๆไม่ว่าการผลิตให้มันว่องไวขึ้นไคเซนต่างๆนำถูกนำมาใช้หมดเพื่อให้ เอ่อต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการผลิตลดน้อยลงครับ นะฮะซึ่ง
ครับ ครับ
ภาพเนี่ยราคาวัตถุดิบเนี่ยขึ้นประมาณบางตัวขึ้นถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่ามากระทบเราเนี่ยออกมาในรูปของต้นทุนเนี่ยเฉลี่ยแค่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เองครับ
อืมโหแสดงว่าเราก็เตรียมพร้อมรับมือตรงนี้ได้อย่างไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับงั้นโอเคครับในไตรมาสหนึ่งโอเคจบละทีนี้
ครับสำหรับไตรมาสที่สองนะครับ
แนวโน้ม ครับอ่าเป็นไงต่อครับ
สำหรับไตรมาสที่สองเนี่ยออเดอร์เข้ามาเนี่ยเอ่อณขณะนี้เนี่ยกำลังผลิตสมมติของ เอ ซี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หกหมื่นหกพัน ลูก นะฮะในเดือนเมษายนออเดอร์เข้ามาก็
อืม
แปดหมื่น ลูก นะฮะเดือนนี้ออเดอร์ก็เข้ามาประมาณละ
อืม
แปดหมื่นห้าพัน เดือนหน้าตอนณวันนี้เนี่ยก็มี
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าลูกนะครับซึ่งมันก็ over over capacity ของเราซึ่งมันก็ภาพนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนหกปีที่แล้วเป็นต้นมานะฮะว่ามันมีคำสั่งซื้อเข้ามาที่เราเนี่ย
อืม อืม
มาก มากกว่านั้น
อืม
มากกว่าที่เราผลิตได้ ใน quarter ที่สาม
อืม
ใน quarter ที่สามตอนนี้ออเดอร์มากกว่า quarter ที่สองครับ นะฮะเพราะว่า quarter ที่สามเนี่ยตอนนี้ลูกค้าเริ่มจองเริ่ม
อืมโอ้โห
book order แล้ว นะฮะ
อืม
แล้วก็มีแนวโน้มว่า quarter ที่สามเนี่ยยอดการผลิตจะต้องผลิตไปถึงวันละหนึ่งแสนลูกต่อวันฮะถ้าต่อเดือนครับท่านโทษ
อืม
หนึ่งแสนลูกต่อเดือนครับ
ครับ งั้น ครับ แล้วเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแล้วแล้วทางไพโมเรา ปรับกลยุทธ์ยังไงครับตอนนี้เราบอกเราเต็ม capacity แล้วเนี่ยแล้วออเดอร์มันไหลมามากมายมหาศาลแบบนี้เราเราเราปรับยังไงครับทางทางไพโมเตรียมรับมือหรือว่ามีการวางแผนตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ไอ้เดิมเนี่ยนะฮะเราทำก็คือ ส่วนที่เป็นคอขวดเราเปิดกะสองบ้างส่งไปข้างนอกทำบ้างซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็แพงแพงกว่าค่าใช้จ่ายที่มันอยู่กะหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าตอนนี้เนี่ย ทางไพโมก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มจ่ายเงินเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะฮะ อยู่เป็นโรงงานที่อยู่ติดกันเลย
อืม
โรงงานนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นโรงงานเก่า ที่ผมเคยสร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ขายโรงงานทิ้งไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะตอนนี้เนี่ย ทาง บริษัทฝรั่งที่เขาอยู่ติดกับเราเนี่ยเขาต้องการย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศอื่น ก็เลยบอกขายกลับเข้ามา
อืม
ทางไพโมก็เลยซื้อกลับในราคาสี่สิบล้านนะฮะตอนนี้ก็จ่ายเงินโอนเงินอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะฮะกำลังทุบกำแพงแล้วก็เครื่องจักรหรือแผนกที่เป็นคอขวดเนี่ยเราก็จะย้ายข้ามไปที่อาคารใหม่
อืม
พร้อมกับจะสั่งเครื่องจักรเข้ามาเสริมนะฮะจัดรายการผลิตให้ดีให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่านี้อีก
อืม อืม
นะฮะแล้วก็จะจัดรายการผลิตใหม่แล้วก็ เริ่มเริ่มกระบวนการการผลิตใหม่ทั้งหมดครับให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทันในไตรมาสที่สามครับ
อืม อืมเท่ากับว่าอ่าโรงงานใหม่แล้วก็กำลังการผลิตใหม่เนี่ยจะเริ่มเห็นได้ในไตรมาสที่สาม
ใช่ครับโดยผมวางแผนไว้ว่าเราอยากจะโตจาก
ครับแล้วแล้ว
หกหมื่นหกพัน เนี่ยขึ้นไปที่
อืม
หนึ่งแสน ลูกตอนนี้วางแผนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อให้มันรองรับกับออเดอร์ที่มันไหลเข้ามาเรื่อยๆให้มันเพียงพอครับขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่มันก็จะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งเพราะอาคารหลังใหม่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ประมาณสัก
อืม อืม
สามพันห้าร้อย ตารางเมตรโดยประมาณนะครับที่เราซื้อมา
อืม
อันนี้เราก็คงจะใช้ในเบื้องต้นที่จะขยายกำลังผลิตสักประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร เหลือ สองพันห้าร้อย
อืม
ตารางเมตรเราก็จะเตรียมพื้นที่นี้เอาไว้เนี่ยสำหรับโครงการ อี วี ในอนาคตที่จะมาถึงครับ
อืมถ้าว่าตรงนี้เราก็เตรียมความพร้อมถ้าออเดอร์เกิดทะลักถล่มทลายมาอีกเราก็สามารถที่จะขยายหรือว่ารองรับกำลังการผลิตใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณชัยปันครับถูกต้องครับ
อืมอืมอืมโอ้ตอนนี้โอ้โห อ๋ออ่านี่ถามนิดนึงครับคุณวสันต์ทำไมออเดอร์มันถึงเข้ามาเยอะครับโควิดมันก็เพิ่งจะคลี่คลายมันมันจากอะไรครับ
เอ่อเนื่อง เนื่องจากเอ่อลูกค้าที่อเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราภาพมองภาพว่าเอ่อในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ต่างประเทศมันเริ่มไหลเข้ามาเยอะขึ้น นะฮะ
อืม
จาก quarter ที่หนึ่งเนี่ยยอดประมาณการเนี่ยนะฮะสำหรับการขายในประเทศเนี่ยเราโตขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าไปเทียบกับยอดขายต่างประเทศเมื่อ
อืม
quarter ที่หนึ่งเนี่ยโตกว่าที่เราประมาณการไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับ นะฮะ
อืม
สาเหตุที่ว่าเอ่อ ลูกค้าสั่งเราเพราะว่าสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยปัญหาน้อยแล้วก็ไอ้มอเตอร์ที่เราไปใช้กับพัดลม
อืม
จากลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งที่เคยเล่าให้คุณชัดปันและท่านผู้ฟังฟังไปเมื่องวดที่แล้วว่าไพโอเนียเรามีลูกค้ารายหนึ่งชื่อบริษัทเวนเทอร์เมติก
อืม
นะฮะ
อืม
เวนเทอร์เมติกนี่อยู่ที่เวอร์จิเนียนะครับ ลูกค้ารายนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่ขายพัดลมรายใหญ่ที่อเมริกา จริงๆเนี่ยเราวางแผนว่าเราจะร่วมมือกัน ผลิตพัดลมในประเทศไทย แล้วก็ส่งไปขายที่อเมริกาพัดลมตัวนี้ชื่อว่าดัมแฟนนะครับแล้วเราก็วางแผนกันว่ามีนาช่วงเมษายนต้นเดือนเนี่ยผมจะเดินทางไปอู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้วนะฮะเดินทางไปอู่ฮั่นไปดูโรงงานที่โรงงานเวนเทอร์เมติกอเมริกาเนี่ยร่วมทุนกับทางจีน
อืม
นะฮะแล้วก็ผลิตที่
อืม
ที่ทางนู้นแล้วจากนั้นเนี่ยผู้บริหารของเวนเทอร์เมติกก็จะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อที่จะมาดู เขาเรียกว่า facility หรือโครงสร้างต่างๆของประเทศไทยเรา นะฮะถ้าเหมาะสมเขาก็จะย้ายฐานการผลิตส่วนหนึ่งเนี่ยมาที่ประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณสงกรานต์ปีที่แล้วผมก็จะบินไปอเมริกา
อืม
นะฮะไปเยี่ยมเขาไปดูธุรกิจอะไรต่างๆของเขาบังเอิญโชคไม่ค่อยดี โควิดมาซะก่อน นะฮะ
อืม
เดือนมีนาคมปีที่แล้วก็เลยทำให้แผนการที่ว่าเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยผลิตพัดลมตั้งโรงงานทำพัดลมเนี่ยก็เลยต้องมีแผนหยุดชะงักไปชั่วคราวครับแต่อย่างไรก็ดีถ้าปีหน้า
อืม
นะฮะถ้าปีหน้าเนี่ยโอกาสอย่างนี้กลับมาใหม่ นะคะเราก็คงจะเริ่มต้นเดินทางแล้วก็เอ่อไปดูกันแล้วก็ มีการเจรจาเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามทางเวนเทอร์เมติกก็มีการเพิ่ม มอเตอร์เฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวนะฮะไม่ใช่พัดลมทั้งตัวมอเตอร์จากเดิมเนี่ยคือสองรุ่นแล้วก็ให้เราผลิตเพิ่มเป็นห้ารุ่นซึ่งภาพก็สะท้อนออกมาในไตรมาสที่หนึ่งก็คือเราสามารถส่งออกไปทางอเมริกาได้มากมากขึ้นครับ
อืม อืม
นะฮะก็ตัวเลขตัวเลขการภาค
อืม
export ก็ดีขึ้นครับ
อืมแล้วแล้วไอ้มอเตอร์เอ่อสระว่ายน้ำครับตอนนี้ตลาดอเมริกายังบูมอยู่ไหมครับ
ตลาดอเมริกายังดีอยู่ครับเพียงแต่ว่า
อืม
ณขณะนี้เนี่ยเริ่มเข้าช่วง low season ในไตรมาสที่สองนะฮะยอดยอดคำสั่งซื้อมาเนี่ย ในไตรมาสที่สองเนี่ยก็เฉลี่ยสักวันหนึ่งประมาณร้อยลูกหรือเกือบเกือบร้อยลูกประมาณนี้นะครับ
อืม
เราก็ expect เราก็คาดหวังว่าในไตรมาสที่สามเนี่ยคงจะมาเต็ม ภาพหนึ่งนะฮะที่ที่สะท้อนมาว่าผลกำไรเราเนี่ยลดน้อยลงแต่ว่าไม่เยอะทั้งที่วัตถุดิบขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้างเพราะว่าเรามียอดขายของ
อืม อืมอืม
บี แอล ดี ซี ตรงนี้เนี่ยมาช่วย มันมี margin ค่อนข้างดีใช่ไหมฮะมันเลยทำให้ผลกำไรเราเนี่ย
อืม
กระทบไม่เยอะเพียงแต่ว่า ช่วงที่เราผลิตมาผลิตได้เนี่ยมันมันช่วงสักเดือนกุมภามีนาอะไรประมาณนี้ นะฮะ
อืม
สำหรับเมษายนเนี่ย พฤษภาคมหรือไตรมาสที่สองเนี่ยเราก็พยายามที่จะเร่งยอดกำลังผลิตของ บี แอล ดี ซี ให้มากขึ้นนะ นะฮะให้ได้
อืม
ทันกับความต้องการของลูกค้า นะครับแต่ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่ามันก็ยังมีมาการทำงานแต่ละวันเนี่ยมันยังมีอะไรติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ในฐานะฝ่ายบริหารเราก็พยายามแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้การส่งมอบให้ลูกค้าทันเวลาและสินค้ามีคุณภาพที่ดีครับคุณเชษฐ์ครับ
อืม ครับทีนี้จากจากที่คุณวสันต์เล่าให้ฟังมาเนี่ยคือเราเห็นภาพละโอเคครับมอเตอร์เนี่ยมันมันเข้ามาเยอะมากเลยมันทำให้เราต้องเป็นต้องอาจจะมีคอขวดในช่วงนี้นะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งที่มันต้องแต่ไตรมาสสองที่เราต้องขยับขยายนะฮะตอนนี้เข้าใจได้อยู่ทีนี้มันจะเห็นภาพชัดเจนเนี่ยคือในช่วงตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปปกติเรามี high season ไหมครับในตัวของ PIMO เอง
High season อยู่ไตรมาสสามครับไตรมาสสามไตรมาสสี่จะเป็น
โอ้ผม
high season ของเราครับ แล้วหนึ่งจะ drop ลงมาเล็กน้อยสองนี่จะเตี้ยติดดินเลยครับทุกปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้มาทุกปีครับไตรมาส
อืม อืม อืม
ไตรมาสสองนี่จะ low season แต่ไตรมาสสองปีนี้เนี่ยอาจจะพลิกหน่อยนะฮะอาจยอดขายอาจจะขึ้นมาใกล้เคียงกับ
อืม อืม
คิว หนึ่ง มากขึ้นครับ ไอเดิมนี่
อืม
ไตรมาสสองนี่ยอดขายจะหายจากไตรมาสหนึ่งเนี่ยอย่างภาษาอังกฤษเรียกว่า significant หรือว่าค่อนข้างเห็นได้ชัดแต่ปีนี้อาจจะลงมายอดขายอาจจะต่างกันไม่เยอะครับ
อืม อืมแต่ว่าไตรมาสสองเราก็ยังยังถ้าเทียบกัน year on year แน่นอนจะต้องดีขึ้นนะฮะ
ครับเราพยายามที่จะ
ก็จะดีขึ้น
ทำผลประกอบการไตรมาสสองให้เซอร์ไพรส์ ท่านนักลงทุนครับ
อืม อืมก็รอติดตามเซอร์ไพรส์กันได้นะครับแล้วก็ไป peak กันในไตรมาสสามแล้วก็น่าจะต่อเนื่องกันอีกนะครับทีนี้ล่าสุดเราเพิ่ง อ่าเราจะจ่ายปันผลกันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับคุณวสันต์ครับนิดนึงครับ
เอ่อจ่ายปันผล ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ บาทนะครับในวันที่ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า
ยี่สิบห้า เดือนนี้ครับ ยี่สิบห้าเดือนนี้ครับแล้วก็จะมีเรื่อง warrant ก็มาเทรดกันได้วันที่
อ๋อ เราเราเห็นนี่ อืม
ยี่สิบสี่ เดือนนี้เช่นกันครับ
อืมอืมนะครับโอ้ต้องแต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับคนที่ ถือหุ้นไปก่อนแล้วด้วยนะครับมา
อ่าใช่คนที่ถือนานหน่อยก็
อิจฉาจริงๆนะมีทั้งปันผล
แล้วก็ก็จะได้กำไรเยอะหน่อยครับ
เออแต่ว่าอ่าไม่ธรรมดานะครับให้ทั้งปันผลทั้งให้วอลเลนด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดูแลผู้ถือหุ้นดีครับใครเป็นแฟนคลับไพโม่นี่สบายใจได้นะครับผลการดำเนินงานแน่นอนครับยังยังเห็นภาพของการเติบโตชัดเจนทีนี้
ครับ ครับ ครับ
อยากให้คุณวสันต์ช่วยช่วยฉายภาพถึง ทิศทางหรือว่าแผนงานของไพโม่ครับหลังจากนี้ไม่เอาแค่ หลังจากปีหกสี่ไป อยากให้ยาวนิดนึงครับปีหกห้าหกหกเราจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอะไร มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับคืออย่างนี้นะฮะเอ่อถ้าภาพของมอเตอร์เนี่ย อันนี้เป็นภาพทั่วโลกเลยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไพ
อืม
โอเนียมองเอง เป็นภาพที่บรรดาเซียนๆทั้งหลายเนี่ยเขามองมากันว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตทิศทางของโลกเลยเนี่ย จะต้องก้าวเข้าไปหา อี วี นะฮะหรือรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ดีรถยนต์ไฟฟ้าก็ดีรถบรรทุกไฟฟ้าก็ดีอันนี้เทรนด์ทั่วโลกจะต้องก้าวไปหาทางนี้แน่นอน
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทไหนก็ตามแต่ สามารถปรับตัวเองเนี่ยมาทำไอ้พวกมอเตอร์ไฟฟ้าได้นะครับ
อืม
มันก็จะแทนที่เครื่องยนต์สันดาป แล้วก็ โอกาสที่มันจะโตไปอย่างน้อยผมอ่านใน article ฝรั่งนะครับเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าอีกสามสิบปีข้างหน้าที่มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยยังจะต้องมีอนาคตใช้ต่อไปซึ่งณวันนี้ ไพโอเนียก็เราก็หันมาทำมอเตอร์ อี วี แล้วผมก็บอกกับลูกน้องว่า ไพโอเนียเนี่ยเราอยากถือธงนำเป็นของประเทศไทยว่า เราเป็นโรงงานที่ผลิตมอเตอร์ อี วี ได้ มีคุณภาพดี มีราคาที่แข่งขันได้ นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นผู้เล่นรายหนึ่งจากประเทศไทยที่พร้อมที่จะไปแข่งขันในตลาดโลก นะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสมมติโครงการที่ทำมอเตอร์ไซค์นี้เสร็จอนาคตเนี่ยเราก็มีมีโอกาสอย่างเรามีความตั้งใจพูดอย่างนี้ดีกว่า ว่าผู้บริหารมีความตั้งใจที่กระโดดจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปสู่รถยนต์
อืม
นะฮะแล้วก็รถบรรทุกต่อไปในอนาคตแต่เป็น
อืม
step by step แต่หากว่านะฮะเราโชคดี
อืม
เราเจอเอ่อ คนที่เป็น partner ดีๆเช่น อาจจะเป็นบริษัทไหนจากประเทศจีนจากอเมริกาหรือจากยุโรปค่ายไหนก็ตามแต่ มายื่นให้ว่าพร้อมที่จะมอบโน้ตฮาวความรู้ให้ผลิต อี วี นะฮะ รถยนต์เลยโดยเราไม่ต้องมาตั้งต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับมีองค์ความรู้ต้องมาเรียนผิดเรียนถูกไพโอเนียพร้อมที่จะก้าวไปทันที
อืม
เพราะเรื่องของที่ดินเรามีพร้อมเรื่องของอาคารเราพร้อมสร้างเงินทุนผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะระดมทุนได้
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสที่ดีจากผู้ประกอบการ อี วี รายหนึ่งรายใดในต่างประเทศที่พร้อมจะร่วมมือกับเราก็พร้อมที่จะก้าวไปทันที
อืม
แต่หากว่าเราจะต้องพัฒนาองค์ความรู้ด้วยตัวเราเอง
อืม
อันนี้คงจะต้องเป็น step by step นะฮะคงจะเริ่มขอเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ให้มันจบ
อืม
แล้วก็ต่อไปในทางอนาคตก็
อืม
ก็คงจะเป็นอย่างอื่นต่อไป สำหรับทิศทางอื่นนะฮะเอ่อไพโอเนียเราก็มองเรื่องของ
อืม
diversify นะฮะว่าเราอยากจะโตหรือหาธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมให้ทางไพโอเนียเนี่ยก้าวหน้าไปเรื่อยๆหรือมีเอ่อรายได้มากขึ้นมีอะไรที่มัน
อืม
เอ่อกำไรเข้าบริษัทมากขึ้นเพื่อตอบแทนไปยังผู้ถือหุ้น นะฮะแต่การ diversify ธุรกิจของ
อืม
Pioneer อันนี้ผมบอกท่านผู้ฟังหลายๆท่านเลยนะครับ ว่าผู้บริหารระดับสูงระดับกลางระดับต่ำเราเนี่ยจะไม่เข้าไป เข้าเข้าไปในธุรกิจใหม่ที่ทางผมจะเข้าไปลงทุน เราอาจจะ
อืม
หาบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนั้นแล้วก็เป็นของแท้ธุรกิจแท้ๆนะฮะดึงมามาทำ
อืม
ถ้ายังไม่ใช่
อืม
แท้ๆเราก็ยังไม่เอาครับคุณชัดปันครับ
อืม
ซึ่ง
ครับผม
ตอนนี้ที่กำลังเจรจาอยู่ก็เป็นของ เราเราก็เห็นว่าเป็นของแท้อยู่ครับ
อืม
แต่ขออนุญาตปิดก่อนนะคุณชัดปันครับว่าธุรกิจที่ว่าคืออะไรนะครับ
อืมแปลว่า ครับผม อ่า ครับผม แค่แค่นี้ก็ก็น่าจะทำให้ท่านผู้ฟังนักลงทุนเนี่ย อ่าต้องบอกว่าเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับทั้งธุรกิจของ Pioneer ที่จะมีเทรนด์ที่จะไปต่อรวมถึงการ diversify การหาธุรกิจใหม่ๆเข้ามา ต่อยอดสร้างกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้นักลงทุนเชื่อมั่นแล้วแหละนะครับเห็นภาพชัดเจนสุดท้ายนะครับท้ายสุดอยากให้คุณวสันต์ช่วยตอกย้ำนะครับสร้างความเชื่อมั่นนะครับฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับเออ ผมขอเรียนท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนว่าทางไพโอเนียเราเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายจุดตั้งมั่นว่าอนาคตจากนี้เนี่ยเราจะพยายาม ผลิตมอเตอร์นะครับที่มาตอบสนองกับวงการ อี วี นะฮะให้สำเร็จให้ได้ นะฮะทั้งอาจจะมาจากสวทชหรือถ้าทางสวทช เราพัฒนาไม่สำเร็จเราก็อาจจะแต่ผมเชื่อว่าสำเร็จนะฮะเออเราก็อาจจะต้องหาซอสอื่นหรืออะไรเป็น แผน B แผน C อะไรเนี่ยเรามีวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าแผน A ไม่สำเร็จเราจะไปแผน B ยังไงจะไปแผน C ยังไง นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีคิดทุกแผนไว้แล้ว นะครับแล้วก็เรามุ่งหวังว่าไพโอเนียมอเตอร์ในอนาคตอีกห้าปีเนี่ยเราจะต้องเป็น ผู้นำทางด้านผลิตมอเตอร์ อี วี ของประเทศไทยให้ที่เป็นคนไทยให้ได้ครับ ครับคุณแจ๊ค
อืมโอเค ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์อย่างสูงเลยนะครับที่เข้ามาอัปเดตมาฉายภาพธุรกิจเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ฟังนักลงทุนนะครับขอบคุณคุณวสันต์อย่างสูงครับ
ขอบพระคุณครับคุณแจ๊คปันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนั่นคือคุณวสันต์อิทธิโรจนกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตมอเตอร์เครื่องปรับอากาศไทยอุตสาหกรรมเครื่องสูบน้ำปั๊มหอยโข่งสระว่ายน้ำนะครับทั้งปั๊มน้ำในบ้านด้วยนะครับถือว่าวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ถ้ามองในเรื่องของแผนธุรกิจเนี่ยวันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับไพโมมีเวมีทิศทางที่ชัดเจนแล้วล่ะนอกจากการผลิต มอเตอร์ที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ย ผลิตแทบไม่ทันนะครับเป็นคอขวดจำเป็นที่จะต้องขยายอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ถ้ามองในแง่ผลประกอบการถ้าเทียบกับอดีตเนี่ย มีการเติบโตชัดเจนนะครับมีการเติบโตชัดเจนวันนี้ออเดอร์เข้ามาจนผลิตไม่ทันนะครับเกินกำลังการผลิตต้องจ้างนะครับแล้วจำเป็นที่จะต้องขยายนะครับแล้วก็ส่วนการขยายไม่ใช่ปัญหาครับได้ที่ทางเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังลงเครื่องจักรก็น่าจะเข้ามาทำให้เรื่องของการผลิตเนี่ย smooth ขึ้นนะครับคือไม่ต้องจ้างคนอื่นรับมาแล้วก็อันนี้จะ margin จะดีมากนะครับก็น่าจะเห็นภาพกันในช่วงไตรมาสสามซึ่งก็เป็นช่วงที่ ธุรกิจเป็น high season อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะนั้น ก็น่าจะเห็นภาพที่เติบโตเยอะๆของไพโมนะครับในปีนี้น่าจะเห็นภาพการเติบโตที่ต้องบอกว่าก้าวกระโดดแน่นอนนะครับและยังคงก้าวกระโดดต่อไปเป็น growth ต่อไปในอนาคตจากทิศทางแนวทิศทางธุรกิจของเขาในเรื่องของการพัฒนาไปสู่มอเตอร์ อี วี นะครับที่เป็นกระแสโลกเนี่ยฮะเพราะรถไฟฟ้ายังไงต้องใช้มอเตอร์ครับนะครับส่วนบ้านเราเนี่ยยังไม่เห็นใครพัฒนาตรงนี้เหมือนกันส่วนใหญ่จะไปในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแต่ไพโมเนี่ยเขามีพื้นฐานเรื่องของมอเตอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการต่อยอด ในธุรกิจตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องลำบากอะไรนะครับแล้วก็มีการจับมือร่วมไม้ร่วมมือทั้งภาครัฐนะครับทั้งบริษัท ต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนโน้ตฮาวการพัฒนากันถ้าเกิดโชคดีได้บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับสนใจนะครับมามอบโน้ตฮาวให้เนี่ยก็จะเป็นการจัมแบบก้าวกระโดดเร็วขึ้นนะครับแต่ก็เห็นการเติบโตในอนาคตรวมถึงสิ่งที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้นะครับ ผมประมาณเอานะครับเพราะเห็นคุณสันบอกว่าน่าจะมีการ diversify ธุรกิจนะครับกว่าจะมีไปจับมืออะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นพูดคุยอยู่นะครับพวกเราติดตามมาดูครับวันนี้เรื่องของไพโมหรือ Pioneer Motor น่าสนใจ นะครับในแง่ของธุรกิจที่ เรามองเห็นอนาคตในเรื่องของการเติบโตชัดเจนนะครับวันนี้เป็น บริษัท ที่วันนี้ผู้บริหารมาพูดคุยในรายการสแกนหุ้นของเรานะครับก็ช่วงของผมในช่วงสองนี้หมดลงแต่เพียงเท่านี้พอดีครับเดี๋ยวเราพักฟังน่าสนใจจากทางสถานีสักครู่แล้วกลับมาในช่วงสามกับท่านอาจารย์ประกรณ์ครับ
รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิบกรขาวสะอาด